There is only one of you, only one of me. There's a million of those who won't let us be. But they're not gonna, not gonna see me bleed. 'Cause baby, I got you, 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 you. I've been beaten to the ground, dragged across the dirt. I've been scared to live 'cause some people never learn. But they're not gonna, not gonna watch me burn. 'Cause baby, I got you, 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 you. Here's to new beginnings and a better life.
Canada Life ตอนนี้นะคะ อากาศก็ดีดี คุณเคยเป็นไหมบางครั้งเนี่ยชีวิตเรา ถ้าเรารู้อนาคตได้มันก็ดี แต่ส่วนใหญ่เราไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น เหมือนปนุษนะคะปนุษเป็นคนราศีมังกร เราก็เกิดวันศุกร์ ใครเกิดวันศุกร์กับราศีมังกร ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพราะอะไรปนุษมาทบทวนชีวิตตัวเองนะ ตอนนี้อายุห้าสิบสามจะเข้าห้าสิบสี่ละ ผ่านอะไรมาเยอะ เจออะไรก็เยอะนะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยที่เขาบอกว่าคนราศีเนี่ยพึ่งใครไม่ได้ แม้กระทั่งคนในครอบครัว อันนี้เรื่องจริงนะ คุณล่ะ ถ้าคุณเกิดราศีเดียวกันน่ะ คุณว่าจริงไหม เพราะอะไรปนุษมาพูด คือพูดเนี่ยมาให้กำลังใจกับคนราศีเดียวกันนะคะ เพราะว่าพวกเราเนี่ย เป็นคนใจดีนะ จริงๆแล้วไม่ได้ใจร้ายนะคะ อาจจะมีสายตาที่แบบดุดุก็จริง แต่ในใจเนี่ยเราใจดี เราให้ความจริงใจกับคนค่อนข้างเยอะนะคะ โดยเฉพาะครอบครัว โดยเฉพาะลูกนะคะ ป้านุชเนี่ยเป็นคนรักลูกนะคะ คนราศีเนี่ยรักลูก และรักลูกมาก เหมือนเขาเรียกงูหวงไข่อะ เคยเห็นไหมเวลางูมันหวงไข่อะ แต่ส่วนใหญ่แล้วแม่ทุกคนต้องรักลูกอยู่แล้วล่ะ แต่อยู่ที่ว่าลูกจะรักเรากลับมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยประเด็นเรื่องลูกเนี่ย ป้านุชก็ไม่อยากจะเอาลูกมาวิจารณ์หรือมาตำหนิหรืออะไรเขาอะนะคะ เพียงเราแค่อยากให้ลูกเดินทางที่ถูก มีอนาคตที่ดี มีอาชีพที่ดีนะคะ ในการใช้ชีวิตของเขากัน สุขภาพเนี่ยป้านุชเป็นห่วงทั้งสองคน คนโตก็อ้วนเอาอ้วนเอานะคะ ไม่รู้ทุกวันนี้ยังอ้วนอยู่เปล่านะคะ แล้วก็เส้นเลือดขอดที่ขาเขา ป้านุชก็ห่วงว่าเส้นเลือดขอดเส้นใหญ่เนี่ยสามารถทำให้คนหัวใจวายได้นะคะ พูดแล้วเขาก็ไม่ได้ไปปรับหรืออะไรนะคะ ป้านุชขนาดจะยอมเสียเงินให้เขาไปผ่าตัด แต่ก็ดูอาการเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากทำเพราะว่าเขาเขากลัวนะคะ เอาก็โอเค อันนี้สิทธิ์ของเขา ส่วนคนเล็กนี่ก็กระดูกด้านล่างของ เอ่อ เขาเรียก low lower back กันนะคะ ด้านล่างที่เขานั่งเขานั่งออฟฟิศนานนะคะ แล้วก็คนเล็กของปนุษนี่เกิดอุบัติเหตุเขานั่งเยอะ ปนุษก็เป็นห่วงเขานะคะ ตั้งแต่ที่ เขาโกหก ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นโกหก คือเขาไม่กล้าบอกแม่เขามากกว่าว่าเขาอะได้ไปมีอุบัติเหตุกับคู่กรณีชนกันถึงขึ้นลงขึ้นศาล ทำให้เขาเครียดนะคะ ทำให้เขาเครียดจนขนาดงูสวัดขึ้น ก็มารู้ตอนว่าที่ลูกสะใภ้มาเล่าให้ฟัง นะคะ ไอเราก็เป็นห่วงเขานะ เออทำไมไม่บอกแม่นะคะ สุดท้ายก็ พ่อเขาก็เขายังอยู่กับพ่อนะคะ เราก็ดีใจว่าเออเขายังมีพ่อยังมีบ้านอยู่ เราเป็นห่วงเออแล้วเขาขับมอเตอร์ไซค์นะคะ ร่างกายเราทำงานนวดไง เรารู้ไงว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยร่างกายเขาเนี่ยร่างแล้วลูกเราอ่ะเราอุ้มท้องมาคุณ เราเห็นลูกเราลำบาก เราก็อยากให้เขามาอยู่แคนาดา กับกายเขาก็ไม่อยากมา เราก็โอเค ไม่บังคับ เพราะเขาอยากจะให้แฟนเขามาด้วย แต่เขาก็คิดไม่ได้ว่าทำไมไม่ลองมาก่อน แล้วค่อยให้แฟนมา เขาเขาลืมสเต็ป การเอาชีวิตรอดเมืองนอก เพราะเขาไม่เคยมาอยู่เมืองนอก เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไม คิดแค่กรอบเล็กๆ นี่คือเด็กที่อยู่เมืองไทยนะคะ แต่ถ้าเด็กคนไหนได้มาอยู่เมืองนอกแหละ ทุกคนจะรู้ในสิ่งที่ป้านุชพูดอยู่ ป้านุชรักลูกนะคะ ไม่ใช่ไม่รักลูก บางทีรักมากเกินไป ให้เงินเขามากเกินไป จนอย่างที่พูดเมื่อคลิปเมื่อวานก่อนว่าของวันเกิดลูกนะ ตั้งแต่เงินหนึ่งแสนป้านุชไม่หยิบยื่นให้เขา เขาก็ไม่ได้มามีปฏิกิริยาอะไรกับป้านุชอีกเลย ก็ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย จะคุยกับแม่เนี่ย คุยแค่เรื่องเงินแค่นั้นเหรอ เราเป็นแม่เรามีสิทธิ์นะคะป้านุชมีสิทธิ์ที่จะพูด มีสิทธิ์ที่จะน้อยใจ มีสิทธิ์ที่จะเสียใจ แต่อย่างที่บอกนะคะป้านุชไม่ได้ลำบากอะไรแล้ว เขานะคะที่จะลำบาก ลำบากในอนาคตก็คือ ถ้าเกิดเขาเดือดร้อนจริงๆ แล้วเขาไม่มีที่ไป แล้วเขาจะมาหาป้านุชอย่างเงี้ย ป้านุชสมควรช่วยเหลือเขาไหมล่ะ อ่ะ ถามหน่อย ถ้าเป็นคุณคุณช่วยไหม ก็ต้องอูไงไงก็ลูก อ่ะฮะ ถ้าลูกไม่รู้จัก ก้มหัวยอมนะคะ อย่า อย่าคิดว่าเขาต้องมาก้มหัวให้ป้านุชเลย งานที่เขาจะไปทำเพื่อหาเงินเขายังไม่ยอมก้มหัวให้ใคร ไม่ยอมไปเป็นลูกจ้างเขา อยากจะเป็นเจ้าของร้าน เปิดร้าน แต่ตื่นบ่ายสามโมงเนี่ย คุณเอาคิดแล้วกัน มันมีเรื่องรายละเอียดของลูกป้านุชนะคะ ไม่ใช่ว่าป้านุชเนี่ย จะพูดว่าทวงบุญคุณอะไรกับลูก ไม่ใช่นะคะ อันนี้ไม่ได้มาดราม่านะ นิดนึง <laughs> ก็เนี่ยค่ะ ก็เลยมาเล่าว่าเออ คนราศีมังกรเนี่ย ปกติป้านุชก็ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า ของพวกนี้มันต้องเจอด้วยตัวเอง เหมือนซื้อลอตเตอรี่นะคะ บางคนก็ถูกเอา ถูกเอา ป้านุชซื้อไม่กี่ใบ ไม่เคยถูกหรือว่าซื้อไม่พอ แต่เผอิญว่าเราเป็นคนหาเงินเนี่ยค่ะเรารู้รู้คุณค่าของเงินว่าเออจะเอาเงินไปใช้ส่วนไหนที่มีประโยชน์ ดีกว่าไปซื้อลอตเตอรี่ แล้วก็คาดหวังว่าจะถูกใบนู้นใบนี้เพราะจริง ๆ แล้วมันอยู่ที่ดวงจริง ๆ นะคุณบางคนไม่ต้องทำอะไรเลย อยู่ๆก็ถูกนะคะเมื่อวันก่อนน้องชายลูกพี่ลูกน้องก็เข้ามาทักนะคะว่าจะไปทำงานที่ต่างประเทศ เราก็บอกเออก็ดูให้ดีๆ ก็เลยแนะนำให้เขาไปสมัครของเอ่อ ยู เอส Visa ยู เอส นะคะเขาก็สมัครแต่เขาก็ไม่ได้ แต่เผอิญป้านุชเผอิญป้านุชไปดูช่องของคนไทยคนหนึ่งอะนะคะเขาก็บอกอุ้ยเขาสมัครมาเล่นๆกลับกลายมาได้ ยู เอส มาอยู่ แอล เอ มาอยู่ ยู เอส ใช่ไหมคะดวงคนเรามันไม่มันไม่มีใครรู้นะป้านุชยังไม่รู้ว่าป้านุชจะมาเดินแถวนี้ด้วยซ้ำจะมาอยู่กับลุง จะมาทำ YouTube ป้านุชก็ไม่รู้นะคะ แต่เรารู้ว่าเราจะใช้ชีวิตของเราทุกวันยังไงให้มีความสุข แล้วด้วยวัยของป้านุชเนี่ย มังกรนะคะวัยราศีมังกรคนวันศุกร์บทเวลารักใครนะป้านุชรักเต็มที่ แต่เวลาป้านุชเกลียดใครป้านุชก็เกลียดเต็มที่ แต่เพียงจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเองป้านุชเป็นคนพูดตรงไปตรงมาอะไรตรงนี้คิดยังไง ปากก็พูดอย่างนั้น อย่างที่บอกนะคะป้านุชน่ะจะโดนยายติเรื่อยเพราะว่าโตมากับยาย ยายบอกว่าเนี่ยขวานผ่าซากมันก็ดีอย่าง แต่มันก็เสียอย่างนะคะฉะนั้นถ้าบางคนถ้าคบแล้วรู้จักป้านุชจริงๆเนี่ยเขาจะเข้าใจ แต่ป้านุชก็เป็นคนมีไหวพริบนะคะเวลาพูดกับใครป้านุชก็ต้องเลือกพูดว่าเออคนนี้พูดแบบลักษณะนี้ได้ คนนี้พูดแบบนี้ไม่ได้นะคะป้านุชรู้ในสิ่งที่สมควรพูดนะคะฉะนั้นเวลาป้านุชคุยกับลูกเนี่ยป้านุชก็จะทำเหมือนเป็นเพื่อนเขาคุยเหมือนตลกกับเขาแต่เวลาป้านุชซีเรียสปุ๊บเขาจะไม่ชอบกันพอเขาไม่ชอบกันปุ๊บเขาจะรู้สึกว่าเขาจะกลัวแม่ไปเลย อันนี้ป้านุชดูออกป้านุชรู้ค่ะไม่ใช่ป้านุชไม่รู้กับลูกตัวเองนะคะแต่เผอิญว่าเราก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นไงเราไม่ได้อยู่ตรงนั้น มันก็เลยไม่มีการเติบโต ฉะนั้นก็มานั่งคิดว่าเออว่ะเรานี่เหมือนที่เขาดูหมอเลยนะ คนราศีมังกรเนี่ยนะต้องเป็นสัตว์ใหญ่ที่อยู่ตัวเดียว แข็งและแกร่งและแรงและร้อนและก็แสบสไตล์ป้านุชแบบนี้นะคะก็เนี่ยชีวิตคนเราคุณทำอะไรอยากทำนะคะ ช่วงนี้อากาศโลกมันร้อน อายุก็สั้นนะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าป้านุชก็จะหนีไปเที่ยวไปดูปลาวาฬแล้ว ยังไงก็ฝากทุกคนฝากชมช่องด้วยฮะ กดไลค์กดแชร์ให้ป้านุชด้วยนะคะ อยากให้ป้านุชทำคอนเทนต์อะไรก็บอกมานะคะว่าอยากรู้ว่าแคนาดาเขาอยู่กันยังไงป้านุชก็พยายามจะออกไปทำ YouTube ข้างนอกด้านนอกนะคะ แต่ตอนนี้อากาศมันร้อนมากไง ก็เลยไม่อยากเดินทางไปไหนไกลๆ เพราะว่าวัยทองเหงื่อแตกอยู่แล้ว แต่ก็จะดูค่ะ จะดูไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ อย่างที่บอกป้านุชเพิ่งได้มาอยู่แถวนี้นะคะ ก็เลยมาศึกษาแถวนี้ ไหนจะต้องจัดบ้านจัดช่องตอนนี้ห้องน้ำรั่วห้องน้ำแตก <laughs> สงสารว่าที่สามีเหลือเกินนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดป้านุชอาจจะได้มีผัวใหม่ปลายปีนี้นะคะ ก็เชียร์ป้านุชด้วยแล้วกัน โอเคนะคะ วันนี้ก็เลยเข้ามาเซฮัลโหลกับคนราศีมังกรนะคะ แล้วก็คนวันศุกร์ นะคะป้านุชเป็นคนที่ ดวงแรง ดวงแข็ง ดวงแกร่ง มันไม่ใช่แค่ดวงละค่ะ ความอดทนแล้วก็ความที่เราเป็นแม่นะ ที่ป้านุชมาอยู่เมืองนอกเนี่ย มันด้วยหลายๆสาเหตุนะคะ สาเหตุที่คือถ้าเราอยู่เมืองไทย ช่วงที่ป้านุชอยู่นะช่วงนั้นเขากำลังประท้วงไง แล้วเผอิญได้เจอผัวฝรั่ง เจอแฟนฝรั่ง ใครบ้างไม่อยากจะฉวยโอกาสนี้ ทุกคนมีโอกาสนะคะ ถ้าคุณเห็นแล้วมีโอกาสให้รีบให้รีบคว้า นะคะ จะไปรอดไม่รอด ต้องเดินหน้าก่อน ไม่งั้นคุณไม่รู้หรอกค่ะว่าคุณจะมาอยู่เหมือนป้านุชอะไรแบบนี้ เหมือนคุณขับรถขึ้นสะพานอ่ะ คุณต้องไปให้ถึงที่สุด ก่อนที่คุณจะลงคุณต้องรู้อยู่ว่าไอ้ข้างล่างมันคืออะไร ถ้าไปถึงที่สุดแล้ว มันไม่ใช่เรา เราก็ถอยหลังกลับ ก็แค่นั้นเองป้านุชบอกตัวเองมาเสมอนะคะว่า ถ้าอยู่ไม่ได้ เต็มที่เราก็กลับบ้าน แต่พอกลับบ้านแล้วเราไปทำอะไรล่ะ ถูกไหม แต่เผอิญป้านุชเป็นคนที่ว่าชอบเสี่ยง ชอบท้าทาย ไม่ลองไม่รู้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเติบโตมาด้วยตัวเอง เอางี้ดีกว่านะคะ ฝ่าฟันกับชีวิต ตั้งแต่พ่อของลูกจนถึงลูกคนที่สอง ก็ไปอีกแบบนึง แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ชีวิต ฉะนั้นถ้าเกิดใครเห็นป้านุชมาดราม่าเรื่องลูกอะไรประมาณนี้ มันไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่า เออเป็นเรื่องที่แบบจะมาโกรธอะไรลูกนะคะ เป็นห่วงเขา เป็นแม่คนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงใจกับเพื่อนทุกคนด้วยซ้ำ เพื่อนคนไทยบางคนก็คบได้ก็คบไปนะนะ บางคนก็คบไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมา เมาเรื่องเพื่อนคนไทยให้ฟังเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า เออเนาะ ยิ่งอายุมากขึ้น การที่เรามีเพื่อนน้อย แต่มีเพื่อนที่มีคุณภาพเนี่ยดีที่สุด ถ้าคนอยู่เมืองนอกอะมีเพื่อนอะจะเข้าใจ ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะคะ เดี๋ยวปนุชขอตัวก่อนแล้วกัน สวัสดีค่ะ ชมบรรยากาศ สวยไหม แดดร้อนเปรี้ยงเลยเนี่ย แต่แถวนี้ร่มรื่นนะคะ เดี๋ยวว่าจะมาทำ โยคะ ถ้ามีมีหมามาขี้นะ โอเคค่ะ
Here's to new beginnings and a better life. Here's to dancing underneath the disco lights. They can try, but they can never take me down. Ooh.